พี่น้อง ทรายหน้า มองดูดำดำแต่มันไม่ดำนะมันมืดมาเนาะในกล้องดำมากเลย <laughs> น้องเมลีเราจะกลับไหนลูก
กลับยโสธรค่ะ
ยโสธรนะคะ ทุกคนค่ะกำลังนั่งรออยู่เนาะให้รถไปส่งสนามบินค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันที่สองที่ถึงไทยวันที่สองใช่ไหมลูกวันที่สองแต่ยังไม่ถึงอุบลเลย ก็จะถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ดูเนาะเมลีเนาะเราชอบดูเวลากลับไปที่นู่นแล้ว ว่างๆพ่อไม่ก็ชอบเปิดดูนะจ๊ะพี่น้องค่ะแล้วก็ทุกคนคนไหนสนใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะบ้านไส้บ้านเกิดอยู่ยโสธรแต่ว่ามันมีสนามบินอุบลเนาะก็ไปลงอุบล แล้วน้องก็ไปรับจากอุบลไปยโสถึงหมู่บ้านนู่นล่ะหกโมงแลงทุ่มหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง ทรหดว่าสันเหนื่อยไหมเมื่อยไหม งูเมลีพูดไทยได้หรือยัง
ค่ะ
ได้แล้วค่ะเท่าไหร่
พูดไทยได้แล้วค่ะ
เขาเรียกว่าเหนื่อยนะหนูเหนื่อยค่ะพูดดูสิ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะเออรู้ว่าเหนื่อยแล้วพี่น้องเหนื่อยกันไปตามๆกันเหมือนพ่อไม้อยู่ฝั่งนู้น นั่งรอรถอยู่ที่โรงแรม เดี๋ยวโรงแรมก็จะรีวิวให้ทุกคนดูตอนขากลับนั่นแหละจ้ะหมายถึงว่าขากลับถ้ามีเวลาแล้วตอนมาถึงนะมันเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยแห้งก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนอนกัน ทรายนอนแบบเหยียดแข้งเหยียดขาเฉยๆแต่ไม่หลับพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจพี่น้องค่ะดีใจดีใจ ได้ถึงบ้านเราแต่ว่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงบ้านจริงๆเมื่อยก็เมื่อย <laughs> เนาะเมลีเนาะ
Yeah.
อืมเดี๋ยวก็ไปแล้วจ้ะ นั่งรออยู่นี่แล้วก็ต้องนั่งรออยู่องเลเออ airport คือสนามบินด้วยนะพี่น้องค่ะเพราะว่า สนามบินโอ้ อะไรนะเขาเรียก เครื่องบินนี่มันจะเดินทางแบบว่า เร็วอยู่แต่ว่ามันมันเสียเวลาตรงการรอจ้ะคุณพ่อใหม่ เพราะว่า เราจะไปขึ้นเครื่อง ตามเวลาที่เขาจะออกเลยไม่ได้ก็คือต้องไปก่อนแม่นบ่พี่น้องกว่าจะไปเช็คอินกว่าจะเดินไปนู่นนี่โอ้ใช้เวลาก่อน สองสามชั่วโมงเลยเหรอจ้ะ เนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งซี้จ้ะ ไปบัดนี้พุ่นของเต็มอยู่พุ่นจ้ะ พี่น้องคะนั่งรถตู้ ไป โอ้ยจากอะไรอย่างนี้จากโรงแรมเนาะไปสุวรรณภูมิฝนตกมากเลย <laughs> ไอ้มิลี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวสิลูก
สวัสดีค่ะ
อืม ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะเพราะเป็นโรงแรมใกล้อันนั้น ใกล้ สนามบินค่ะประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีได้ ไม่มีใครเลยมีแต่เรากับสองคนข้างหน้า เป็นรถรับส่งของ ของโรงแรมแต่จะต้องจะจะต้องจองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
I was wondering about it.
อืม
A lot.
เนี่ย เย้ เมลีจะได้เจอญาติญาติแล้วใช่ไหมดีใจไหมคะ เมลี
จ้ะ
จะได้เจออยากเจอใครที่สุดคะ
ไม่
<laughs> ไมมิน ไมมินเห็นไหมย่าบอกว่าอย่าไปกินไมมินนะใช่ไหม <laughs> คิดถึงย่าไหมคะ
สี่
คิดถึงเนาะ
ห้า
วันนี้ย่าทำอะไรไม่รู้ กี่โมงอู้ย่ายังไม่ตื่นเหรอคะเจ็ดโมงย่ายังอยู่ในห้องนอน
หนึ่งแปด
แปดโมง
Down there before, somewhere like that.
เนี่ย ไป ไปอุบลจ้ะทุกคนค่ะ เดินทางแบบไกลแต่ว่ามีความสุขที่จะเดินทางเพราะว่า จะได้กลับบ้าน พี่น้องเอ้ย ไมเคิลเราจะไปไหนนะ
Ah, Ubon Ratchathani.
อุบลราชธานีไรถูกต้อง คะ เหรอไป แสดงว่ามันยังไม่ออกไม่ดี พอเพิ่นสอนให้ดูว่า เกตออกหรือยังตอนแรกเพิ่นไปดูคนเดียวเพิ่นหาไม่เจอเพิ่นว่ายังไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่าอีกนาน บ่ายสองเนี่ยแหละไซคิดว่าจะออกหมายถึงเกตเนาะค่ะหมายถึงว่าประตูที่เราจะไปเพราะว่าเครื่องออกสี่โมงเย็น เนาะเหมือนที่ทรายว่าแหละเครื่องออกสี่โมงเย็นแต่ว่าเราไม่ได้มาขึ้นเครื่องสี่โมงเลยนะไม่ไม่เหมือนรถน่ะนะมันก็เลยยากตรงนี้แหละ ก็คงบ่ายสองเขาถึงจะเปิดให้เช็คอินตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าไปนู่น ไม่พ่อเขาสอนอยู่นู่นจ้ะพ่อน้องเมลีสอนลูกสาว ไปยุมาหาพี่น้องเอ้ยไม่รู้เนี่ยซื้อของมาให้น้องเมลี่กินแมคโดนัลด์ร้านชอบว่าสันแล้วของฝากให้พ่อใส่ไหม พี่น้องเอ้ย เมลี่ เมลี่ใส่เสื้อ ตอนนั้นน่ะเป็นเสื้อโรงเรียนเขาจ้ะ เสื้อที่สายพูดสู่ฟังน่ะเป็นเสื้อสำหรับคนที่จบป หก เนาะเพิ่นโอ้ยใส่บอกมันจะร้อนไม่ต้องใส่เพิ่นก็ใส่พี่น้องน้องเมลี่น่ะเพิ่นเห่อน่ะนะจ๊ะ การเดินทางนะพี่น้องอนาคตนี่ยากขึ้นมากๆทำเองทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ช่วยนะคะเจ้าหน้าที่เพิ่นสีน้ำเงินช่วยอนาคตใส่ว่าไม่มีแน่ๆเนาะสแกนกระเป๋าเองโหลดเองอะไรอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ยากขึ้นมากๆการเดินทางไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้ยังดีนะ ที่มีเจ้าหน้าที่ช่วยใส่คิดว่าเขาอนาคตจะไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วย พี่น้องเอ๋ย รอแล้วรออีกเนาะเมลีเนาะ รอ อีกหนึ่งชั่วโมง
จ้าอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อีกกี่ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
This light's
No.
No, I can't see all of that.
ไม่
ไอ้ซีค่ะโอ้ยจันไทยโอ้ได้ come together
Everyone.
everyone
Cousin.
ไปเร็วๆมันอยากอายเร็วมันอายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแล้วพูดเร็วจ้าเอาสวัสดีค่ะเพิ่นอยากอายนี่
อายทำไมอ่ะลูก
ผู้ใดนี่
จ่ายังจ่าป่ายัง
สวัสดีจ้าเร็วๆโอ้ก็เก่งค่ะว่าหนาวสบอเอายับใกล้ๆที่เรายับไปใกล้ๆเอาเอาน้องมิ้นยับเร็วมิ้นยับ
เอายับ มีนยับไปหาเอ่ยเร็วๆน้องมินยับยกสองนิ้ว
I don't blame you.
มิ้นก็อยากอายว่าดิแม่นี่ก็อยากอายไปใกล้ๆน้องกันเร็วยับไปยับไป
อย่ามาใกล้ๆน้องเลยลูก
เร็วมิ้นเร็วก่อนลุงมัง
ก่อนลุงแล้วลูก
ก่อนลุงมังบัว
Ball.
บัว
Don't blame you.
เพิ่นเข้าใจได้บ่สวัสดีค่ะก่อนอุ้ยยิ้มหวานด้วยโอ้ยรู้จักพร้อมเด้เห็นกล้องโอ้ดาราหน้ากล้องก็นี่บานนี่เอ้ยเอื้อนเอื้อยแล้วนั่นเอื้อยนั่นมาไม่เอื้อยว่าสนองว่าเร็วๆมาใกล้ๆเออใกล้ๆน้องได้เหรอนานเห็นไหมเนี่ยเอ้าแกล้งคือ
โอ้
Oh, no.
อุดมเลยตาดม
You look very well in your hair now, that's good.
ฮะนี่
Yeah, it's come back. Been on holiday and come back.
ตาดมสวัสดี
สวัสดีจ้า
ตาดมอ้วนเหรอเด้ไหมนี่พุ่นมีพุ่งแล้ว
ลงพุ่งเลย
มีพุ่งแล้ว
น้ำหนักหกสิบแล้ว
แม่นวะซึ่งกางเกงว่าจะสิใส่ได้อยู่
เอาไปเลยกันสามสิบ
เพิ่นเนี่ยซ้ำดูสูงซ้ำโอ้ไม่สูงกว่าเนอะ
What?
I say you tall than taller a lot.
สูง กว่า
Oh yeah, we put some weight on.
I buy jean for I buy jean for him a regular.
Oh, regular in some jeans as well, yeah.
Yeah. One jean from England.
Oh, Le- Levi, fuck.
โตเป็นสาวแล้ว
ลองไม่ได้มาสวัสดีตาดมก่อนแล้วแม่นปะ
มาก่อนแล้ว
ตาดมดูเปลี่ยนไปไหม
ฮะ
ไม่เจ็บ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเออหนุ่มขึ้นหนึ่งตัวแปลว่าหนุ่มขึ้นไหม
รอขึ้นไหม
หล่อขึ้นไหม เออถึงบ้านแล้วพี่น้องก็ ตั้งแต
ใส่
่
ใส่ใส่กางเกงขาสั้น
ใส่กางเกงขาสั้น ถอดเสื้อออกได้แล้วมันร้อนลูกเอ้ย
ไม่ ไม่หนาว
โอ้
ไม่หนาวบ่หนาวบ่ หนาวหรือร้อน
หุ่นพี่น้องเอ้ยบ้านได้เก็บของเนาะเพราะว่ามาหอด
หนาวหรือร้อน
จักทุ่มแล้วตอนนี้
ร้อนร้อนถอดเสื้อดิ
ร้อนค่ามีค่าด้วยลูก
She's still shy, that's.
อืมยังอายตาดมอยู่อายอยู่อายทำไม ฮะ
Fail, fail.
<laughs> เอาไปแขวนไว้ในห้องไป แล้วหอดจักทุ่มแล้วตอนนี้ว่าถ้ามีสิทธิ์ไหมคะ
I don't know, I didn't bring me watch.
อืม
เดี๋ยวนี้
จักทุ่มพอ
ผม ผมเจอ
Eight thirty something like that, is it?
ตัว ทุ่มหกเอ้ย
สองทุ่มแล้วบ่
มันยี่สิบ
ยี่สิบกับสองอ่ะแล้ว
ยี่สิบรายการเนี่ยสองทุ่ม
สองทุ่มเท่าไหร่
สองทุ่มหกนาที
โอ้ยหอดบ้านสองทุ่ม ตาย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  ตั้งแต่ เศร้าๆพุ่น <laughs> ไว้บ้านนี้ หากินข้าวบ้านนี้ ไม่คือว่าคือบ่ทาสีเขียวเพิ่นแซวเจ้าเพิ่นว่าเจ้ามักสีเขียวว่าซั่น
ไม่รู้กับเขา
<laughs>
อาจารย์อาจารย์เขาเขามาเองเขา
จันชีไลดีกันเลย
No, all right.
เนี่ย
It's just not white, not grey, is it? It's in between.
ไม่เขาชอบแต่ว่าเพิ่นว่าเจ้ามักสีเขียวว่าซั่น
สีเขียวมันเย็นตาดี